ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم أما بعد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย วันนี้ เป็นวันที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกเอาไว้ ว่าอีดุนาอะห์ลัลอิสลาม เป็นวันอีดของเรา ชาวอิสลาม อีดของเราเนี่ยพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ แน่นอนที่สุดว่า มันเป็นไปตามเงื่อนไข ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ เป็นไปตามเงื่อนไข ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ เราไม่เคยออกนอกกรอบ จากอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ และเราไม่เคยออกนอกกรอบ ด้วยกับหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้บอกเอาไว้ อัลลอฮ์บอกว่า เมื่อพวกท่านนั้นเห็นเดือน ประจักษ์ด้วยกับเดือนแล้ว ฟัลยาซุมฮูจงถือศีลอด และถ้าหากว่าเห็นเดือน ก็ต้องออกจากการถือศีลอดนบีบอกเอาไว้อย่างชัดเจน อัชชะฮรุฮากะซาวะฮากะซาวะฮากะซา เดือน มันมีไม่ยี่สิบเก้า ก็สามสิบ อัชชะฮรุฮากะซาวะฮากะซาวะฮากะซาและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็หักนิ้วออกหนึ่งนิ้ว นี่คือคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้น วันนี้ให้เราภูมิใจ ว่าเรายืนอยู่บนด้วยกับอายะห์อัลกุรอาน ยืนอยู่บนหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดเอาไว้ พี่น้องฟังอย่างชัดเจนในทุกๆปีทุกๆอีดที่ผ่านมา ว่าเวลาจะเข้าเดือนบวชเวลาจะออกเดือนเวลาจะเข้าเดือนเราดูจันทร์เสี้ยว เวลาจะออกเดือนเราก็ดูจันทร์เสี้ยวเราทำตามมาตรฐานที่ศาสนานั้นได้บอกเอาไว้ ฉะนั้นวันนี้พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมด วันนี้เราศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เราเชื่อมั่น ด้วยกับการกำหนดของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ คำว่ามุสลิม นั่นคือคนที่เขายอมจำนนต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำว่ามุสลิมนั่นคือคนที่เขายอม ยอมในการที่จะตามในแนวทางในซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คำว่ามุสลิมนั่นคือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้ คนที่บอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเป็นพระเจ้าแล้วเขาก็ยอมรับเขาเชื่อเขาปฏิบัติตามคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยถ้าหากว่ามีฮุกกลมหนึ่งฮุกกลมใดที่มายังเขา มายังคนที่เขาเชื่อว่าอัลลอฮฺตะอาลาเป็นพระเจ้ามายังคนที่เขาเชื่อว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นรอซูลของเขาเขาจะศิโรราบ เขาจะไม่เถียงเขาจะไม่หือไม่อือใดๆทั้งสิ้นพี่น้องดูเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เวลาที่คำพูดคำจาการกระทำหรือการยอมรับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาถึงเหล่าบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมลักษณะของซอฮาบะห์พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายพี่น้องจำแล้วนำไปสู่การปฏิบัติซะมิอะนาวะอะตอนะเราได้ยินแล้วได้ยินอะไรครับได้ยินด้วยกับอายะห์อัลกุรอาน ได้ยินด้วยกับคำสั่งที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราพร้อมนำสู่การปฏิบัติแล้วนำอะไรไปสู่การปฏิบัติครับพี่น้องนั่นคือการนำสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ เหล่าบรรดาซอฮาบะห์รู้เห็นสัมผัส จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเขาเชื่อเชื่อตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ คำว่ามุสลิมนะพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายถ้าวันนี้เราจะพูดว่าฉันก็เป็นมุสลิมฉันก็เป็นมุสลิมแต่การประพฤติการปฏิบัติมันไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราปฏิบัติมันไม่ตรงกันเลยครับเราบอกว่าฉันเป็นมุสลิมแต่วันนี้หลักอะกีดะห์เราเป็นแบบไหนอย่างไร วันนี้เราบอกว่าเป็นมุสลิมแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนบอกว่าเป็นมุสลิมแต่วันนี้คำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดกับเราพูดกับอุมมะห์พูดกับประชาชาติของอัลอิสลามแล้วเนี่ยเราเหมือนกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์หรือเปล่าซะมิอะนาวะอะตอนาเราได้ยินแล้วเราน้อมรับสู่การปฏิบัติแล้วพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ มีหลายต่อหลายคนบอกว่าในวันนี้อากาศจะร้อนที่สุดเป็นปรากฏการณ์ เช็คอะกีดะห์ของเราสักนิดหนึ่งพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย ความร้อนที่เกิดขึ้นบนโลกดุนยาแห่งนี้ ถ้าคนที่เป็นมุสลิมเขาเชื่อเขาต้องบอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มาด้วยกับเกิดด้วยกับการกำหนดของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันไม่ใช่ว่ามีสิ่งนั้นไปบังสิ่งนั้นมีสิ่งนี้เกิดขึ้น ลูกชายคนนั้นเกิด ลูกบุตรคนนี้ บุตรีของคนนี้เกิดไม่ใช่ ร้อนเย็นมาจากการกำหนดของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาจะไม่นำสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเกี่ยวพันกับหลักอะกีดะห์หลักความเชื่อของเขายกเว้นว่าเขาจะเชื่อตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ว่ารอซูลว่าเท่านั้นพี่น้องรู้ไหมครับหะดีษบทหนึ่งอบูฮุรอยเราะห์รายงานในซอฮีฮ์ของท่านอิหม่ามบุคอรีอบูฮุรอยเราะห์รายงานว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่าอิสตะกะตินนารุอิลาร็อบบิฮานรกเนี่ยพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย มันร้องทุกข์ มันใคร่ครวญกับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยาอัลลอฮ์ อากาละบะดีบะดันทำไมอะครับ ในตัวของฉันเนี่ยในขุมนรกของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่วนหนึ่งมันกัดกินกับอีกส่วนหนึ่งไปแล้ว พอมันครวญกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแบบนี้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่ายังไงครับ มันขออนุญาตขออนุมัติจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับการหายใจถึงสองครั้งสองคราด้วยกัน ฟะอาซินาละฮะ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อนุมัติให้ขุมนรกของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทำไมครับ ได้หายใจ ได้อนุมัติให้มันหายใจให้ขุมนรกได้หายใจบินาฟาไซนีด้วยกับการหายใจสองครั้งสองคราด้วยกัน นี่คือหลักอะกีดะห์ของเราพี่น้อง โลกร้อนใช่ไหมครับ อากาศเย็นใช่ไหมครับ พี่น้องฟังเนื้อหาใจความในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่อไป พี่น้องครับ อัลลอฮฺตะอาลาอนุมัติให้ขุมนรกบีนาฟาไซนี้หายใจถึงสองครั้งสองคราด้วยกัน ครั้งหนึ่งฟิศซอยฟิอีกครั้งหนึ่งฟิชชิตาอิครั้งหนึ่งหายใจในหน้าร้อน อีกครั้งหนึ่งหายใจในหน้าหนาว นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุม ด้วยกับการที่นรกนั้นได้หายใจมันขอผ่อนคลายกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ให้มันหายใจหายใจครั้งแรก นบีบอกกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์มันจึงเป็นเหตุให้พวกท่านนั้นประสบพบเจอกับความหนาวเหน็บบนโลกดุนยาแห่งนี้ เวลาเราไปเที่ยวไหนไปชมสิ่งที่เป็นมัคลูกสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างบนโลกดุนยาแห่งนี้ โดยเฉพาะหน้าหนาวเราชอบชอบที่จะไปเที่ยวชอบที่จะไปดูสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้าง เราภูมิใจครับ เราลาพักร้อนกันในหน้าหนาวเราได้ไปเที่ยวด้วยกับความกลุ่มในหัวจิตหัวใจ แต่ให้พี่น้องได้ทราบเอาไว้นะครับ การหายใจของนรกครั้งแรกในฤดูหนาว นบีจึงบอกกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ว่าพวกท่านทั้งหลายจึงประสบพบเจอกับความหนาวเย็นบนโลกดุนยาแห่งนี้อัลฮัมดุลิลละห์นบีพูดต่อไป แล้วขุมนรกมันได้หายใจเป็นครั้งที่สอง พอเวลาที่ขุมนรกได้หายใจในครั้งที่สองพี่น้องครับด้วยความเคารพ มันหายใจเนี่ยมันมีผลกระทบมายังโลกดุนยาแห่งนี้ ทำให้โลกดุนยาแห่งนี้ประสบพบเจอกับความร้อนระอุ นี่คืออะกีดะห์ของเราพี่น้อง พอเวลาที่นรกได้หายใจในคราที่สองทำให้โลกดุนยานี้ร้อนไปด้วยนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกกับพวกเราว่า เราเนี่ยจึงประสบพบเจอกับความร้อนระอุ ที่เกิดขึ้นบนโลกดุนยาแห่งนี้ นี่คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ ผมคุตุบะห์ด้วยกับหะดีษบทนี้พูดด้วยกับหะดีษบทนี้ไม่ใช่ว่าวันนี้จะมาทำให้บรรยากาศของเรามันเสียไม่ใช่พี่น้องด้วยความเคารพ แต่กำลังจะบอกว่าเราร้อนเราประสบพบเจอกับความร้อนระอุบนโลกดุนยาแห่งนี้ทุกวันนี้เราเป็นอย่างไร เราประสบพบเจอกับความหนาวเหน็บบนโลกดุนยาแห่งนี้ทุกวันนี้เราเป็นอย่างไรครับ เรานึกถึงการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่า เรานึกถึงหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกันไหมด้วยความเคารพ เรานึกถึงการที่นบีบอกกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ สิ่งที่ท่านประสบพบเจอกับความเย็นเนี่ยอันเนื่องมาจากขุมนรกมันได้หายใจ สิ่งที่ท่านได้ประสบพบเจอกับความร้อนระอุอันเนื่องมาจากขุมนรกมันได้หายใจนบีบอกกับซอฮาบะห์แล้วซอฮาบะห์เป็นยังไงครับพี่น้องด้วยความเคารพ ซอฮาบะห์ซามีอะนาวะอะตอนา นบีครับเรารู้แล้วเราเข้าใจเราพร้อมที่จะนำสู่การปฏิบัติ หลักความเชื่อของเราเหมือนกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ พวกเขาจึงได้ชื่อว่าค็อยรออุมมะห์เป็นประชาชาติที่ดีเลิศอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัม ประชาชาติที่ดีเลิศนั่นคือเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ เวลาที่บททดสอบมายังพวกเขาพี่น้องทราบไหมครับ ว่าพวกเขาเป็นแบบไหนอย่างไร ซอฮาบะห์ครั้งหนึ่งพี่น้องครับเคยฝังลูกตัวเอง เคยฝังลูกตัวเอง ซอฮาบะห์อีกคนหนึ่งมาบอกกับซอฮาบะห์ท่านนั้นว่านี่เป็นการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าของพวกเราได้กำหนดให้กับพวกเรา นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ได้กำหนดให้กับบรรดาผู้ศรัทธา วันนี้เราจะเป็นบรรดาผู้ศรัทธาได้พี่น้องด้วยความเคารพหนึ่ง คำว่ามุสลิมเราอย่าลืมครับให้มันตราตรึงอยู่ในหัวจิตหัวใจของเรา คำว่ามุสลิมพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย อย่าให้มันอยู่ที่ศีรษะของเราเท่านั้นอย่า อย่าให้มันอยู่ที่การแต่งกายของเราเท่านั้นอย่าแต่ต้องเชื่อด้วยกับหัวใจ ต้องแสดงออกมาด้วยกับการกระทำพูดออกมาด้วยกับลิ้นคำพูดของพวกเราและนำสู่การปฏิบัตินำสู่การกระทำนี่คือเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ที่พวกเขาเชื่อต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เขาเชื่อต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะลานับลูวันนะกุมบิชัยอิมมินัลคอฟิวัลจูอ อัลลอฮ์บอกว่า บรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยพี่น้องที่เขาเชื่อต่ออัลลอฮ์ที่เขาเชื่อต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาจะถูกทดสอบ แต่ละคนจะถูกทดสอบใครครับพี่น้องผู้ศรัทธา ฉะนั้นวันนี้ผู้ศรัทธาทุกคนต้องถูกทดสอบ การทดสอบมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การทดสอบมาจากอัลลอฮ์ผู้ที่กำหนดมาจากอัลลอฮ์พี่น้องต้องคิดข้อนี้ให้ดี ไม่ใช่ว่าพอเวลาเราถูกทดสอบ การทดสอบมาจากอัลลอฮ์แล้วเราไปครวญครางไปโวยวายตำหนิด่าว่าดินฟ้าอากาศแล้วผ่านไปยังพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์บอกว่า บิชัยอิมทดสอบด้วยกับสิ่งหนึ่งนะ มีนัลคอฟิ ความกลัว ทุกวันนี้เรากลัวกันไหมครับพี่น้องปฏิเสธไม่ได้ว่านี่มันคือสิฟัตของมนุษย์ความกลัว พอเวลาสามีเราตายจากไปเป็นยังไงครับพี่น้องฉันจะอยู่อย่างไร ภรรยาจากไปนี่พี่น้องครับเรารักภรรยาเรามากบอกกับตัวเองว่าฉันจะอยู่ยังไง ลูกจากเราไปเราจะอยู่อย่างไรเราพูดกับตัวเองพ่อแม่จากเราไปเนี่ยเราจะอยู่อย่างไรเราพูดกับตัวเองแต่ให้คิดว่านี่คือการกำหนดของอัลลอฮ์ ถ้าคนคิดว่านี่คือการกำหนดของอัลลอฮ์พี่น้องครับเขาจะมีความสุข วัลจูอความหิว วะนักซิมมินัลอัมวานทรัพย์สมบัติจะพร่องไปทีละบาททีละหมื่นทีละล้านของมีค่าจะจากเข้าไป วัลอันฟุส ชีวิต วัสซามารอทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นกรรมสิทธิ์ของเรา สวนไร่ แต่อัลลอฮ์บอกว่า วะบัชชิริศซอบิรีนอัลลอฮ์บอกบอกข่าวดีกับคนที่เขาอดทนนะ เวลาที่เขาเจอบททดสอบที่มาจากอัลลอฮ์เรื่องอากาศเรื่องความกลัวเรื่องชีวิต เรื่องไร่เรื่องนา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตผู้ศรัทธาอัลลอฮ์บอกว่าบัชชีริศซอบิรีนบอกข่าวดีกับพวกเขาไปนะ อัลลซีนะอิซาอัศาบัตฮุมมุซีบะห์ ซึ่งบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยเวลาที่เขาถูกทดสอบ กาลู คนต่างๆเหล่านั้นจะกล่าวว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์และเราจะต้องคืนกลับสู่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือสิฟัตของมุมินพี่น้อง นี่คนที่เขายอมรับในการเป็นพระเจ้าของอัลลอฮ์ นี่คือคนที่เขายอมรับในการเป็นศาสนทูตเป็นรอซูลของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เช็คตัวเอง เรามีคุณลักษณะแบบนี้หรือเปล่า พี่น้องครับในสุนันของท่านอิหม่ามติรมิซีนบีเล่าให้กับซอฮาบะห์ได้ฟัง พี่น้องทราบไหมครับ บททดสอบที่มันแทงหัวใจของคนเนี่ยมันคืออะไร นั่นคือเรื่องราวของชีวิต คนเป็นพ่อเป็นแม่นี่พี่น้องครับถ้าเสียสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปเนี่ยนะ เสียเพชรนะยังดีกว่าเสียลูก จะเอาบ้านเอาอะไรเอาไปเถอะแต่ฉันยอมยอมที่จะเก็บลูกของฉันไว้นบีเล่าให้ฟัง อัลลอฮ์ ทดสอบบ่าวของพระองค์ที่พระองค์ทรงรักเขาแล้วเขารักต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ส่งมาลาอิกะฮ์ไปปิดวิญญาณครับลูกชายของเขา เป็นหัวแก้วหัวแหวน เขารักลูกชายของเขามาก แต่ลูกชายของเขาถึงอาญันก่อนเขาอัลลอฮ์บอกมาลาอิกะฮ์ไปเก็บวิญญาณลูกชายของเขาบ่าวของฉัน พอเวลาไปเก็บวิญญาณแล้วมาลาอิกะฮ์ขึ้นสู่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ถามมาลาอิกะฮ์ เป็นยังไงบ่าวผู้ศรัทธาของฉัน มาลาอิกะฮ์รายงานครับพี่น้องกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายาอัลลอฮ์ยาร็อบบี บ่าวของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เวลาที่ลูกของเขาเสียชีวิตด้วยกับการกำหนดของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาไม่พูดอะไรเลย เขาไม่พูดอะไรเลยเขากล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ เขากล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ เขากล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ บ่าวคนนี้กล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ยาอัลลอฮ์ พี่น้องครับ อัลลอฮ์พูดกับมาลาอิกะฮ์ตรัสกับมาลาอิกะฮ์ มาลาอิกะฮ์ เมื่อบ่าวคนนี้เขาถูกทดสอบ แล้วคำพูดของเขาพอเวลาเขาถูกทดสอบแล้วนี่เขากล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาห์อินนาลิลลาห์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน ไปนะมาลาอิกะห์ของข้า ไปสร้างบ้านหลังหนึ่งให้กับบ่าวที่รักของฉันคนนี้ ในสวรรค์ ฟะซัมมาฮูบัยตุลฮัมดีแล้วตั้งชื่อบ้านหลังนี้ว่าบัยตุลฮัมดีบ้านแห่งการสรรเสริญพี่น้องดูสิครับ เขาเชื่อต่ออัลลอฮ์ เขาอีมานต่ออัลลอฮ์ เขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นการกำหนดที่มาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เราเป็นยังไงครับ วันนี้เรามาวันอีดพี่น้องแต่งตัวให้ลูกอัลฮัมดุลิลลาห์แก้วตาดวงใจของฉันมากับฉัน วันนี้ลูกชายของเรามากับเรา พ่อแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่กับเรามากับเรา วันนี้เรากล่าวว่าอย่างไรบ้าง เวลาที่เราถูกทดสอบมาจากอัลลอฮ์ การมีลูกอัลลอฮ์ทดสอบการมีทรัพย์สมบัติอัลลอฮ์ทดสอบทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮ์ให้เป็นบททดสอบที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่เหนือสิ่งอื่นใดหลักความเชื่อของพวกเราในวันนี้เป็นแบบไหนอย่างไร เรายังเชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นการกำหนดที่มาจากอัลลอฮ์อยู่หรือเปล่า ถ้าเรายังเชื่อนั่นแหละครับพี่น้อง เรามีสิฟัตมีคุณลักษณะของคนที่ได้ชื่อว่าเป็นมุสลิม คนที่เขายอมต่ออัลลอฮ์ คนที่เขายอมต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย สุดท้ายในคุตบะห์วันนี้ พี่น้องอย่าลืมนะครับ การปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ของเรา เราเข้มแข็งได้ในเดือนรอมฎอน เราก็ต้องเข้มแข็งได้นอกเหนือจากเดือนรอมฎอนด้วย ให้เดือนรอมฎอนนั้นเป็นประสบการณ์ชีวิตของเรา เป็นประสบการณ์ที่เราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา และให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นบทเรียน การยืนละหมาดนานๆการขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ขาดสาย การสุญูดนานๆเพื่อหวังว่าจะได้ใกล้ชิดกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การอามัลอิบาดะห์เพราะหวังว่าจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การบริจาคโดยไม่คิดว่าข้างหลังจะเป็นแบบไหนอย่างไรเพราะหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้รอมฎอนเป็นบทเรียนชีวิตอย่างมีค่าที่สุดกับพวกเรา และคนที่ให้คุณค่ากับศาสนาของอัลลอฮ์ รอมฎอนเป็นการกำหนดที่มาจากอัลลอฮ์ ใครที่เขาให้คุณค่ากับพระองค์อัลลอฮ์ ใครที่เขาให้คุณค่ากับศาสนาของอัลลอฮ์ ใครที่เขาให้คุณค่ากับอายะห์อัลกุรอานของอัลลอฮ์ ใครที่เขาเชื่อมั่นต่อสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์จะไม่ทิ้งเขา อัลลอฮ์จะไม่ทิ้งเขาครับพี่น้อง และขอให้เรามั่นใจว่าสิ่งที่เรายืนอยู่แต่ละคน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 ยืนอยู่เนี่ยพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย เวลาที่เราทำขอให้เราเชื่อมั่นว่านี่แหละเราทำเพื่ออัลลอฮ์ สิ่งที่เราทำเนี่ยแหละเราเชื่อมั่นว่านี่คือสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วคนที่เขาอยู่กับอัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะส่งมาลาอิกะห์มาอยู่กับเขา คนทุกคนเนี่ยพี่น้องเวลาตายเวลาใกล้จะตายมาลาอิกะห์จะมาหาเขา และจะบอกกับเขาว่า ไปนะ ไปสู่ที่พำนัก ที่เหมาะสมกับท่าน ท่านเหมาะสมกับอะไรอะครับ ถ้าท่านเหมาะสมกับสวรรค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้สวรรค์กับเขาและคนที่ยืนหยัด คนที่อยู่กับอัลกุรอานคนที่อยู่กับสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ทิ้งในศาสนาของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้สวรรค์กับเขาแม้ว่าสังคมจะแปลก แต่ละคนบอกแปลก คนนี้มันไม่เอาอย่างนั้นคนนี้มันไม่เอาอย่างนี้ฟาตูบาลิลกุรบะนบีบอกสวนสวรรค์คุณงามความดีทั้งหลายจะประสบแด่คนที่มีคุณลักษณะแบบแปลกๆแบบนี้แหละครับแปลกๆตรงนี้คือการที่เขายืนหยัดอยู่บนกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสวนสวรรค์จะประสบกับพวกเขาอย่างแน่นอน นะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุม วะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
เดี๋ยวนิ้วแยกนิ้ว
ครับพี่น้องครับก็ เรื่องในวันศุกร์ที่นี้นะครับเราก็ส่งต่อมีอะไรขอมารับซึ่งกันและกันนะครับ สิ่งที่ผ่านมานะครับ